สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับยายอมอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงเขียวหวานใส่มะเขือ ไปเก็บมะเขือสดมาจากสวนลูกสาวค่ะ เป็นส่วนผสมในการปรุงอาหารมื้อนี้นะคะ เขียนบอกสัดส่วนให้เรียบร้อยค่ะ ไก่ น้ำตาลปี๊บ พริกแกง ใบมะกรูด ใบโหระพา น้ำปลา กะทิ และมะเขือนะคะ มะเขือนี่สดมาก เพิ่งเก็บมาจากสวน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนสิหั่นมะเขือนะคะ เอาน้ำใส่กะละมังมาจักประมาณสองถ้วยตวง และก็เกลือนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เอามาผสมเข้ากันให้มันเข้า แล้วเอามะเขือมาตัดค่ะ ถ้าหน่วยใหญ่เราก็ตัดเป็นหกชิ้น ถ้าหน่วยน้อยเราก็ตัดเป็นสี่ชิ้น ก็ตามความพอใจค่ะเป็นไผมักกินคำใหญ่ๆหน่วยใหญ่ก็ตัดสี่ชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาลงแช่ในน้ำเกลือนะคะ เพื่อบ่ให้มะเขือมันดำค่ะ ถ้าเราบ่แช่นี่เวลาเราไปเฮ็ดแกงนี่มะเขือก็ดำนะคะ สิแช่มะเขือไว้ในน้ำเกลือประมาณจักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะ บัดนี้ก็สิมาหั่นเนื้อไก่นะคะ หั่นมันเป็นชิ้นบางๆแบบนี้แหละ ก็บ่บางหลายดอกค่ะ ก็ตามแล้วแต่ว่าเรามักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ส่ำใดนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ บัดนี้ก็สิมาจีกใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราสิจีกเอาเส้นในมันออก เพื่อที่สิให้มันได้กลิ่นหอมหลายขึ้น โหระพาเราก็สิเอาไว้เป็นยอดแบบนี้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็สิได้เวลาเอามะเขือออกจากน้ำ เราก็สิเอากระซอนมากรองน้ำออกแล้วก็ตั้งพักไว้ เอากะทิใส่หม้อขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางนะคะ เพื่อที่จะให้กะทิมันเดือดไวขึ้น หลังจากที่กะทิมันเดือดแล้ว เราก็สิลดไฟลงค่ะ เพื่อบ่ให้กะทิมันไหม้หม้อ แล้วเราก็สิเคี่ยวกะทิจนเท่ากะทิมันแตกมันพู้นล่ะค่ะ อันนี้ยายอมใช้เวลาเกือบสามสิบนาที ถ้าเราอยากให้แกงของเรามีสีที่มันเขียวเข้มขึ้น เราสิปั่นโหระพาแบบนี้นะคะจักกำหนึ่ง ให้มันเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ เอามาใส่ในตอนที่เราเคี่ยวกะทิ มันก็สิได้น้ำแกงที่เขียวเขียวเข้มขึ้น และก็มีกลิ่นหอมขึ้น รสชาติก็ดีขึ้นนำค่ะ หลังจากที่เคี่ยวกะทิได้แล้วนะคะ กะทิแตกมันดีแล้ว เราก็สิเอาพริกแกงลงไปนะคะ หลังจากใส่พริกแกงแล้วเราก็สิเอา น้ำโหระพาที่เราปั่นได้นะคะ พอใส่ลงไปเราก็สิเห็นว่าแกงเขียวของเรามันสีเขียวเด่นขึ้นมาเลยนะคะ กลิ่นก็หอมค่ะ หอมโหระพา เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็สิเอาไก่ลงค่ะ ไก่ที่เราหั่นไว้เนี่ยเอามาลงแล้วก็สิมาคั่วใส่กันกับน้ำกะทิ ตอนนี้ก็สิเร่งไฟขึ้นนะคะ เป็นไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ พอไก่สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สิเอาหางกะทิมาใส่ค่ะ คนจักเล็กจักน้อยหรือว่ากวาดกะทิที่มันติดค้างในหม้อลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็สิใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บ คนจักเล็กจักน้อยก็เอาฝามาปิดไว้บัดนี้ ปิดไว้จนเท่ามันเดือดนะคะ หลังจากที่หม้อเฮาเดือดแล้วนะคะ ก็สิเอามะเขือมาลงค่ะ พอเอามะเขือลงแล้วเฮาก็คนจักเล็กจักน้อยพอให้มะเขือมันลงไปในน้ำแกงนะคะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ พอน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เฮาก็สิเอาน้ำปลาใส่ลง บ่ใส่ก่อนเพราะว่าเฮาใส่ก่อนแล้วมันเหม็นเฮือนนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาไว้อีกค่ะ จนมะเขือสุกพุ่นละค่ะ แล้วก็มาเปิดเบิ่งอีกบัดนี้ พอเฮามาเปิดเบิ่งนี่ก็สิเห็นว่ามะเขือก็สวยสวยงามบ่ดำนะคะ กลิ่นหอมโหระพาค่ะหอมมาก ถ้าไผบ่มั่นใจว่าโอ้ยมะเขือมันสุกหรือยังก็เฮาก็เอามือไปบีบเบิ่ง คันมะเขือมันอ่อนแล้วก็แสดงว่ามันสุกค่ะ สุดท้ายก็สิเอาใบมะกรูดและก็โหระพาที่เป็นยอดๆนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ เฮาก็สิเห็นว่ามะเขือของเฮานะคะ สีเขียวสดบ่ดำเลย และก็บ่ บ่ดำบ่ซ้ำเลยค่ะ น่าทานมากค่ะ แกงเขียวหวานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปวิดีโอใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ